ครับสบายดีพี่น้องสบายดีพี่แทกแพงมาสุขุสุคน บ่ได้ยามเช้าๆพี่น้อง พอกันคือเก่าพี่น้อง เอาเลยเป็นหยังบาดนี้นะ อยากไปเล่นน้องๆนะน้ำอายนะ น้ำอายนะ โอ้ย <laughs> มีหม่องอยู่ เมื่อมาซะแล้วเนาะ ลูกสาวมาหาพี่น้อง กะลาสาวเพิ่น มาหาน้ำน้ำโศกกับน้ำโศกกี่ดื้อกะโดพอแล้วเอ้ย พอแล้วน้ำใหม่นะ มีแต่เพียมันนะ เอาไปหาขึ้นประแดงบ่ ลายบ่อยู่พุ่นหาน้ำใหม่ บ่เพชร
กินอยู่ ก็ได้อยู่
เจ้า อายเด้อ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  อายเด้ออายเด้อ อายเด้อ นานโอ้ย อายมาเล่น นาน โชคกับเบิ่งได้บ่นี่ อีหยังหำเฮ็ดหยัง หึเฮ็ดหยัง
พระเจ้าเลยยาวง่ายต้นน้อยๆ
เฮาสิเฮ็ดหยัง
บอกอีลอย
เออใช่บ่
อ้าวพี่น้องมาอีกอะ
ใช่บ่
วายุ
ใช่บ่เห็นไก่เตะกันอยู่มื้อนี้นะ
อย่าไปเชอ
หึพายุก็มาพายุอันนี้
เป็นยังไอ้อ้างอะไร
โอ้
ให้เขาไปเลยปะ
น้อย
จะไปใส่ปะ
เราจะไปบ้านน้องหยอนะคะปิดบ้านไม่มีปิด
น้องยอเขาบ่ปิดนะเขาบ่ได้ติดโควิด
เอามาเอาคนเดียวเอาคน
เขาต้องเขาปิดนะปิดอันนั้นบ้านน้องเมฆน้องเมฆก็น้องอีเรื่อง
น้องอีเรื่องกับน้องเมฆแล้วก็ปิดบ้าน โธ่มาพร้อมกันได้มั้ยนะ อายุก็มาบ้านนี้ อายุก็มากัน
น้องหมา มาแล้วเจ้าผู้แพทย์
อายุ
ก็มาหอ มาหอ
เพชรก็มาหา
เอาเอาแม่น้องนี่ยุ
อายุก็มาหา
อุ้มน้ำโชคมาแม่
มาน้องไม่เคยนะคะ
เออปลงไว้แล้วนะเฮ้ย
มาสักปีแล้ว มีการเดิน
สามเดือนยังอีหยังคือกันกับปีหนึ่งเดือนคือกันเด้อ เด้อ
ว้ายบ่หาพี่น้องคือลายท่านบ่ลูก
มาพี่น้องหลายได้มั้ยนี่
มาแล้วยุลืมเอาเข้าอยากกินข้าวบ่อือ
ตาย
โอ้ยลืมอยู่ลืมเอามาหุงมาหามานำโชค
ตายยังได้กิน
เขาก็บ่ได้กินแน่มาหงบ่เอามาให้
ก็มา
เพิ่นจะกินเขาบ่
หาเข้ามา
ทำอยากกินอ่ะ
จะกินกับยังบ่
หมูยองเด้
เออเอามายองมา
สิกินบ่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 น่าจะเอาให้
มายองมายอง
นี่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  เบิ้งช่องเฮียแท้เอ้ยได้อยู่เนาะ
อืม หวานอยู่บ่ หวานกระเทินแล้วหวานอลี
บ่แล้วอืม
หวานธรรมดา
อืม
อืม
ยังเหรอ
จี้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 
กินกิน
เออจิ้น
เออได้หมู่แล้วจี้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 
อ่ะจิ้นจิ้นอ่ะ
โอ้ย
อืม ชมมังชมมังชมชม
หนักสุมาก้อนขึ้น
อืมกันนาน
อืมละอืม
ชมชม
บ่เอา
ไหนคืออาจน
บ่กินน้ำแม่เหรอ
เป็นอะไรโชคหืมตัวเลยนั่น
พูดทำไมก็เอาไว้
พูดหน่อยนะเขาไม่ได้กินข้าวอ่ะ
กินข้าวแล้วอีกแล้วเนี่ย
อีลอยหรือผู้ชาย ผู้ชาย
คือพ่อ
กินข้าวแล้วบ่
เขายังอีลอย
คือพ่อมัน
คือฟอนแล้ว
คือพ่อบ่
อืมพ่อมันอันนี้แล้ว
มันนะบ่คือพ่อนะ
คือแม่บ่
อืม
กันคือพ่อ
พ่อเราก็มาอยู่สองสามเทื่อผู้ใดปะ
ไอ้กูมามาหันมากันแค่นั้นนะ
เออ
เออนั่นแหละ
บ่
เออ
เออนั่นแล้ว
คันอัน
กูเยอะได้อยู่นะ
พ่อไปกรุงเทพแล้ว
ไปกรุงเทพบ่
ไปแล้ว
อืม เมื่ออยู่บ้านในกรุงเทพ พ่อบอกจะโอกกับสิไปคือกันแต่ช่วงอยู่นำแม่นะช่วงเนาะ หาเงินมาให้เดือนทำแล้ว
เชี่ย
คันพ่อบ่ไปแม่ไป
โอ
โซ่
้
อยู่อย่าไปอยู่มันโซ่
วันนี้เราลำโศกบ่ไปหาจักเถื่อเนาะแต่เฮิงเฮิงผู้เนาะ
ขึ้นมาแล้วให้ให้ยอญา
อยากไปน้ำยาผู้
เออ
ไปน้ำแม่
เย็นนี้มีเยอะไปมีเยอะเพื่อเอาไปเอากับมีเยอะมาไป
เออ
เอาเพิ่นบังดูมันหนักอ่ะ
เอาเพิ่นดูกูขี้เป็นนะ
ขี่ลูก
ขึ้นดู นะ คือกำหน้าเนาะคือกับเอ้ยเนาะ โอ้ยถือไอ้เพชรขนาดวะ ได้ผู้หญิงผู้ชายนี่
เป็นสาย
ยืนแล้วบ่ตั้ง
ผู้ชาย
เออ
ไข่แล้วบ่
โอ้ยรอดีเว้ย
อืม
เอ้ยน่าคือแม่คือพ่อวะ โอ้ยคือพ่อกูจักไอ้เนาะ
พ่อยังตาใหญ่ปานนี้
เอ้าคือแม่บ่
อืม
ได้ตานะคือแม่แต่หน้า
เออ
ตาคือแม่
หน้าคือพ่อบ่
แค่กัน
หน้าคือพ่อ
แล้วข่าวเออมันเยอะมันจะไป
กิโล มาผู้เดียวก็มีหมาบ่เพชร ไก่เฮ้ยหมา ไก่
โค้งขึ้นพูนแล้วเนาะบ้านน้องคามพูนแล้วเนาะหรือว่าลัดมือพี่บ่
เออบ้านนางคามแล้วเฮ้ย
ถึงแล้วบ้านน้องคำนะ
โค้งโค้งไปหอด สี่แยกนะฮะนั่นเด้
สี่แยกบ้านอุดมไสแน่น
บ้านอุดมไซนั่น
บางไห้มาหมูนั่นแหละก็เลี้ยวลงมาแล้วบัดนี้
พุ่นทางดำพุ่น
บ่นะเขาละมาเขามาทางทางแดงแล้วเขามาที่บ้านอาจารย์
มา
ที่บ้านอาจารย์เขามาอุดมไสแล้วก็เกี้ยวลงมาพี่
เอามา
เออแม่น
บ้านอาจารย์พี่
เออ
เยี่ยถือบ้าน
บ้านอุดมไสมือนะอุดมไสแล้วอาจารย์กันอุดมไสแล้ว
อ๋อ
มันใส่ก็ชัดตัวคือเขามาแน่นแล้วมันมาแล้วก็แวะแน่นที่ให้เขาให้มาหมูนะ
แล้วว่าแนวใด
ก็โค้งลงมาพี่บัดนี้
เออ
ลูกสาวมะขามใช่มะขามนะ มันเป็นอะไรมะขามสีสันมัน นี่พี่น้องมะขาม
เอา
ลูกสาวมาให้
เอา เอาคือจะได้ลายแถวบ้านในตูนะ เออ และและอามาส่งแล้วมีได้เหมือบ่ มันเราจะพี่ก็จะคืน เออเราจะมานอนจะคืนท้องคืนเลย มามามือเดียวมันก็จะได้เงินเฮ้ย วันนั้นจะสองสามคืนไปแล้วยังได้เงิน เออเออ มามาเอ็ดกิจกรรมกับโผไม่แน่ถ่ายยูทูบเลย
มื้อนี้มาพร้อมกันพี่น้องวายุก็มา วายุก็มาบัดนี้ลูกสาวก็มามาเล่นนำ สมพอไก่เตะกันแล้วมื้อนี้เนาะ ไก่เตะกันญาติมาหาขึ้นว่า
เฮ้ยมันเตะขมือแล้วไก่
<laughs> อ้าวไก่เตะกันเนี่ย มาพร้อมกันเนาะ
ยังอยากลงบ่
อยากลง
อืม
อ๋อเสือเป็นตาอุ่นแท้เสือบ่าวน้อยเนาะ เสือนวมคักแท้ เพิ่นก็อยากค้านกันแล้วก็เปื้อนแล้ว
นั่งแล้วนะนี่ไปเฮ็ดซนอย่างนั้นผู้มุมแต่ละมือน่ะ นั่งโลด
ไปทางนั้นแหละป้าเพิ่นนะ ไป
ป้าไปห้องน้ำ
อ๋อ
เริ่มผ่านะ
จะได้ตัดอีกบ่
เวลางามมันก็มีชิ้นเฮ้ออายุอยู่เฮ้ย
มันก็เอาไปเมื่อเท่านั้นแล้วมันยังได้กิน
งะ มันจะก็ตัด
เนี่ยเอาให้แล้วในเมื่อป้า
ตัดตัดสั้นๆอยู่คือว่าลูกโซกโซก โซก โอ้โซกดีใจแท้มัน ไอ้น้องมาหาลายมัน
อะอะลูกอะอะ
บ่ให้บ่มัน
พอบุญจะเอามาค้างใส่ปากมันบอก มันคือได้สองข้างในเต็มอยู่ค่ะ
กินเองมัน กินเองมันเออ
บ่นะนี่มีหัดเนื้อน้ำพร้อมนี่
กินเองเจ้าเนาะ
อันนี้มือคอยบอก
เออกินเองเพิ่น <laughs> ให้บ่
อยู่แต่น้ำแม่น้ำพ่อพ่อบริษัทพอดี
มึงอายนะ
โอ้ยคุณเขาตามาแล้ว
โอ้
มานั่งเตียงถูกวะ
มันหนาวจังนะพิงไผ่จังหน่อย หนาวแห้ง
กับแม่แล้วจับพยายาม
คำมือนี่ยาย อืม เนี่ย เพราะว่าสิ เพราะว่าเจ็ดแปดคำนะ
โธ่ได้หมู่เล่นพี่น้อง
สามบ่ตึง
โธ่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 
ดับสิบสี่ ยังอีกหกเจ็ดหมื่นก็เบิดเดือนแล้ว
ลูกสาวพี่น้องนั่นลูกสาว สาด
ศาสตร์กับบริยูศาสตร์เด็กหน่อย
อาสารมาปูอาสารมาปู
บ่ไปบ่ไปแล้วต้มไก่ถ่าเด้อ
อืมไก่ก็ลายแซ่ๆอยู่นี่
ไก่ลาย
ไก่เขาเจ้านี่ <laughs> ไก่เขานี่ <laughs>
มันหนาวมันเย็นเนาะ ลุกลุกอุตส่าห์ลุก
ปูซาปูซาด
รถคนละถึงไม่ได้ทีนั่นแหละออกมาก็ไม่ละ
โอ้ย โอ้ย ก็สิล่างมันเปลืองน้ำเฮ็ดยกของได้ก็ออก
หมอสอง
มสองเนาะ
เห็นมันจบหมอสี่
เรียนน่ะมันจบมสี่ เอาไปประกาศมัน
ไอ้เมย์จบหมอสี่แต่ปีกายเพิ่นแต่ว่าปีนี้ค่ะยังจะเห็นเลยมห้าแล้วก็จบ
จังนั้นก็มเจ็ดไอ้เมนะ
เจ็ดแล้วบาทนี้นะ
<laughs>
จบมเจ็ดจังมาหากันบ่มีหยังเฮ็ดก็มาเฮ็ดเวี
มห้าปีนี้แหละ
บ่เมื่อเมื่อเล่นนะอีพ่อใหญ่ได้ซะแหละนี่ปูน่ะ
ยกอยู่เวียงมันจะง่าย เออว่าฮู้กันภาษาภาษากันเนาะ
โอ้ฮู้กันอีกเนาะ โทษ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 
วันนี้นะเฮียตีวันนี้นะทอย
บ่เมื่อฮะบ่ฮะบ่ฮะอีปูบ่ได้แล้ว
เพราะนักบ่น้อยๆนึงบ่ได้ปีหนึ่งเดือนนึงก็มันนะ
พ่อ
ไปใช่เลยไปแล้วเขาก็ไป
นั่นแหละไปไป พี่น้องผัดชวายอะไรได้มันปั่น
ไปอยู่ไปไปไป
จักอย่างมันยังเฮ
ไปไป
เอ็ดมันก็หลุดปืน
ไปไปมาจะดิ้นมือไป
เดี๋ยวเฮ็ดบ่
ไม่เวลาเข้ากินก็
เออเพิ่นมีเอ็ดดอกไป
เพื่อเรามีเอ็ดแล้วนายเก็บไม่เพิ่มหมาจังดิ้นโอ้ยมือนี้เสือ เห็นโหลด
เออ โอ้โหมันแต่เด้อ
มันโหลดขึ้นหน่อยเลยหรือล่ะ
รถเพิ่นซื้อมาแต่วิ่งบ่อยนะ
รถซื้อเองก็จะป้ามันซื้อมาเฮ้อ
เออ
ได้แต่รถเขาซื้อดอกอันแทนเต็มอยู่เลย
เออ
นี่ซื้อเองเนาะ
เออเออเออ
เอาเธอเอาเกิดหนูปะ
ไปไป
เยอะไป
มาจังมาจังแว่มือ
เละ
ไปอุดแห้วเท้าพวกมันเจ็บมันจังหวายมันจังกินก็ก็ได้ครบในห้ามก็ได้บาทนี้
ไปเขาก็อัน
โอ้
ที่ละออกให้แล้วแหละ
ทานคนละแบบ
ไปแล้วพี่น้องเฮาก็เก็บภาพเพียงแค่นี้พี่น้อง ถ้าใจก็ลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดี